ยินดีต้อนรับกลับสู่ไทยออโต้การาดวันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับมอเตอร์ไซค์ที่ถูกยกให้เป็นตำนานของรถทัวริ่งระดับโลก และในปี สองพันยี่สิบหก นี้ Honda ได้เปิดตัวรุ่นใหม่ล่าสุดอย่าง Honda Gold Wing จี แอล หนึ่งแปดศูนย์ศูนย์ ที่หลายคนรอคอยเรียกได้ว่ามันเป็นที่สุดของความสะดวกสบาย เทคโนโลยีและสมรรถนะที่รวมกันอยู่ใน สอง ล้อคันเดียว หากคุณเป็นคนที่ชื่นชอบการเดินทางไกลด้วยมอเตอร์ไซค์คันเดียวที่ตอบโจทย์ทั้งด้านความแรงและความหรูหรา โกลด์วิง สองพันยี่สิบหก คือคำตอบที่แท้จริง มาเริ่มกันที่ภาพลักษณ์ภายนอกก่อนเลย Honda ได้ปรับโฉม โกลด์วิง จี แอล หนึ่งแปดศูนย์ศูนย์ ให้ดูโฉบเฉี่ยวและทันสมัยมากขึ้น ดีไซน์ด้านหน้ามาพร้อมกับไฟหน้าเลดแบบใหม่ที่คมชัดและดุดันมากขึ้น เพิ่มมิติความสปอร์ตในขณะที่ยังคงเอกลักษณ์ของรถทัวริ่งหรูหรา ชุดแฟริงได้รับการออกแบบให้มีความโค้งมน ลดแรงต้านลมและช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการขับขี่ในความเร็วสูง ตัวถังถูกปรับน้ำหนักให้เบาลงแต่ยังคงความแข็งแรงตามสไตล์ Honda ตัวรถมีการใช้วัสดุคุณภาพสูงและงานประกอบที่พิถีพิถันอย่างมาก การเก็บรายละเอียดในทุกเส้นสายทำให้มอเตอร์ไซค์คันนี้ดูหรูหราเหมือนยานพาหนะพรีเมียมมากกว่าจะเป็นเพียงรถจักรยานยนต์ธรรมดา ล้ออัลลอยใหม่ขนาด สิบแปด นิ้วด้านหน้าและ สิบหก นิ้วด้านหลังให้ความรู้สึกมั่นคง และระบบการสะเทือนแบบใหม่ที่ Honda พัฒนาขึ้นช่วยเพิ่มสมดุลทั้งในเมืองและบนทางหลวงยาวๆ เมื่อพูดถึงการออกแบบภายในต้องยอมรับว่า Honda Gold Wing จี แอล หนึ่งแปดศูนย์ศูนย์ ถือเป็นเจ้าแห่งความสะดวกสบายเบาะนั่งถูกออกแบบให้รองรับสรีระของผู้ขับขี่และผู้โดยสารได้อย่างดี พนักพิงหลังหนานุ่มและที่วางแขนสำหรับผู้โดยสารทำให้การเดินทางไกลไม่รู้สึกเมื่อยล้า วัสดุเบาะใช้หนังคุณภาพสูงที่ทนทานและสัมผัสสบาย แผงควบคุมด้านหน้ามาพร้อมหน้าจอ ที เอฟ ที ขนาดใหญ่ที่แสดงผลชัดเจนและรองรับการเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนผ่าน Apple CarPlay และ Android Auto นอกจากนี้ยังมีระบบนำทางในตัวลำโพงคุณภาพสูงรอบทิศทางที่ให้เสียงคมชัดแม้จะขับด้วยความเร็วสูง ระบบปรับอากาศและการควบคุมอุณหภูมิที่ออกแบบมาเพื่อความสะดวกสบายสูงสุด รวมถึงช่องเก็บสัมภาระขนาดใหญ่ทั้งสองข้างที่สามารถบรรจุสัมภาระสำหรับการเดินทางหลายวันได้โดยไม่ต้องพกพากระเป๋าเพิ่มมากมาย ด้านสมรรถนะ โกลด์วิง จี แอล หนึ่งแปดศูนย์ศูนย์ สองศูนย์สองหก มาพร้อมเครื่องยนต์ หก สูบเรียงขนาด หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสาม ซีซี ที่ได้รับการปรับจูนใหม่เพื่อเพิ่มแรงบิดในรอบต่ำและกลาง ให้การเร่งที่นุ่มนวลแต่ทรงพลัง เครื่องยนต์ตัวนี้ให้กำลังสูงสุดกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แรงม้า และแรงบิดกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านระบบเกียร์ ดี ซี ที แบบ เจ็ด สปีดที่เปลี่ยนเกียร์ได้อย่างนุ่มนวลและฉับไว ระบบคลัตช์คู่ของ Honda ขึ้นชื่อเรื่องความแม่นยำทำให้การขับขี่ไม่สะดุดทั้งในเมืองและบนทางไกล นอกจากนี้ยังมาพร้อมโหมดการขับขี่ สี่ แบบได้แก่ทัวร์ สปอร์ต อีคอน และเรนที่สามารถปรับเปลี่ยนตามสภาพถนนและสไตล์การขับขี่ ระบบกันสะเทือนด้านหน้าแบบ Double Wishbone และด้านหลัง Pro Arm ช่วยซับแรงกระแทกได้อย่างดีเยี่ยม ไม่ว่าจะเจอถนนขรุขระหรือหลุมบ่อก็ยังคงให้ความนุ่มนวล ด้านระบบเบรกจัดเต็มด้วยดิสเบรกคู่ด้านหน้าและด้านหลัง พร้อมระบบ เอ บี เอส ที่ทำงานร่วมกับระบบเบรกไฟฟ้า Electronic Brake Distribution เพื่อกระจายแรงเบรกอย่างสมดุลเพิ่มความปลอดภัยสูงสุดในการขับขี่ นอกจากนี้ยังมีระบบ Hill Start Assist ช่วยในการออกตัวบนทางชัน และระบบถอยหลังอัตโนมัติที่ทำให้การจอดและขยับรถคันใหญ่ไม่ใช่เรื่องยาก อีกหนึ่งจุดเด่นคือระบบเทคโนโลยีความปลอดภัยขั้นสูง ไม่ว่าจะเป็น Honda Selectable Torque Control ระบบป้องกันล้อหมุนฟรี ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบ Adaptive Cruise Control ที่ใช้เรดาร์ตรวจจับรถด้านหน้า ทำให้การเดินทางไกลปลอดภัยและสะดวกยิ่งขึ้น เรื่องราคานั้น Honda Gold Wing จี แอล หนึ่งพันแปดร้อย ปี สองพันยี่สิบหก เปิดตัวในตลาดโลกที่ราวๆ สองหมื่นเจ็ดพัน ถึง สามหมื่นสองพัน ดอลลาร์ขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและออปชันที่เลือก หากแปลงเป็นเงินไทยก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งล้านสองแสนถึงหนึ่งล้านสี่แสนบาท ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่สูงแต่สมเหตุสมผลเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้รับ ทั้งในด้านสมรรถนะความสะดวกสบายเทคโนโลยีและความหรูหรา หากมองในแง่ของคู่แข่งในตลาดมอเตอร์ไซค์ทัวริงจากค่ายอื่นๆ อาจมีราคาที่ถูกกว่าแต่ก็ไม่สามารถเทียบกับความครบเครื่องของ โกลด์วิง จี แอล หนึ่งแปดศูนย์ศูนย์ ได้เพราะ Honda ไม่ได้เน้นเพียงพลังเครื่องยนต์ แต่ยังมอบประสบการณ์การเดินทางที่เหนือระดับ เหมาะกับผู้ที่ต้องการใช้รถเพื่อเดินทางจริงๆ ไม่ใช่แค่เพื่อความเร็ว Honda Gold Wing จี แอล หนึ่งพันแปดร้อย ปี สองพันยี่สิบหก จึงเป็นมากกว่ามอเตอร์ไซค์ธรรมดา มันคือยานพาหนะที่ผสมผสานความหรูหราและสมรรถนะอย่างลงตัว สำหรับใครที่กำลังมองหารถทัวริงที่สามารถพาคุณไปทุกที่ได้อย่างมั่นใจและสะดวกสบาย นี่คือหนึ่งในตัวเลือกที่ดีที่สุดในโลก สุดท้ายนี้ต้องบอกเลยว่า Honda Gold Wing จี แอล หนึ่งแปดศูนย์ศูนย์ ไม่ได้เป็นเพียงแค่รถมอเตอร์ไซค์ แต่เป็นสัญลักษณ์ของการเดินทางและอิสระบนท้องถนน ที่พร้อมจะพาคุณไปไกลกว่าที่เคยคิดไว้